สวัสดีครับ ผมมีนะครับจาก Scgoodhome เนาะวันนี้มีบ้านเดี่ยวชั้นเดียวปล่อยเช่ามาแนะนำให้กับทุกคนนะครับเป็น 04RH014 นะครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวขนาด 3 นอน 2 น้ำ 1 โถง 1 ครัว 1 ที่จอดรถพื้นที่ก็ 50 ตารางวาเลยนะครับปล่อยเช่าเพียง 10,000 บาทเท่านั้นนะครับสามารถเดินทางได้สะดวกโลเคชั่นอยู่ใกล้กับ89พลาซ่าหนองหอยจังหวัดเชียงใหม่นะครับห่างจากตัวเมืองประมาณ 5 กิโลเป็นหมู่บ้านที่ น่าอยู่เงียบสงบเดินทางเข้าออกง่ายนะครับ มีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบพร้อมอยู่เลยสำหรับเช่าก็สัญญาขั้นต่ำ1 ปี ประกัน 2 ล่วงหน้า 1 จ่าย 3 เดือนเข้าอยู่ได้เลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยว มีพื้นที่เยอะเฟอร์นิเจอร์ครบ ใกล้ตัวเมือง ใกล้ตัวเมืองแหมเดินทางง่ายนะครับ สนใจ หลังนี้ งบไม่เกิน 10,000 บาทเนาะก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทุกช่องทางที่เห็นคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ไปแล้วครับผมแล้วเจอกันครับ